โอ้โห แมนซิตี้รอดได้ยังไงครับ ปรบมือให้เลย นาทีบาปจากนูเนส ซึ่งก็โดนบ่นโดนด่าสับเละมาตลอดทั้งเกมนะ แล้วก็ลื่นเยอะด้วยเมื่อคืนนี้ แต่คนมันจะเกิดครับ คนมันจะเป็นฮีโร่นะ มาพังประตูในช่วงนาทีบาปสุดๆ ช่วยให้แมนซิตี้นะครับ เปิดบ้านชนะวิลล่าไป สองหนึ่ง เก็บ สาม แต้มสำคัญในเกมลุ้นพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆแล้วนะครับ ทีมผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอมิลี่นี่ก็ชัดเจนว่ามาตั้งรับ แล้วรอสวนนะครับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุก การใส่มาคัสแรชฟอร์ด เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าก็ชัดเจน เจตนามันชัดอยู่แล้วว่าต้องการอะไรนะ และชีก็น้องเลิฟผมนะครับ โอ้โห จังหวะเริ่มเกมไป สิบเจ็ด สิบแปด วิได้มี การกด skill นะและติดด้วยหลอกดีอาร์ตหัวทิ่มหัวตำโยกเข้าซ้ายมาแล้วก็ยิง อย่างคมเลยนะ บอลไปชนเสา <laughs> แม่จะให้ประตูนี้มันอัพค่าตัวไหนก็ไม่ได้ ก็เป็นตัวค้ำหน้าเป็นตัวฝากบอลก็เล่นหน้าสไตล์เขาแหละนะครับ เด็กผีก็คุ้นชินกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เวลาแรดฟอร์ดเล่นหน้าเป้า เอาไว้สวนเอาไว้ direct แล้วก็ได้ยิงจุดโทษด้วยนะ วิลล่านี่พยายาม เล่นยื้อด้วยจะเอาผลเสมอแมนซิตี้เขาบด จนกระทั่งได้ประตูชัยจากนูเนสยินดีกับเรือใบสีฟ้าด้วย ทีนี้พูดถึงเรื่องของแรดฟอร์ดนะครับ มีข่าวมาพอดี รายงานจากเจมี่แจ็กสันนะครับ ผู้สื่อข่าวของเดอะการ์เดียนให้ข้อมูลว่าตัวของแรดฟอร์ดเนี่ยคิดว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่รูเบนอโมริม แล้วก็ผู้บริหารชุดใหม่อินีออสยังคงทำงานอยู่ที่นั่น สืบเนื่องมาจากความสัมพันธ์เนี่ยมันแตกสลายมันพังทลาย แล้วผมก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมานะตลกมาก โอ้แรชชี่หากคุณทุ่มเทอย่างเต็มที่คุณคงจะไม่ถูกอโมริม drop แล้วก็ตัดชื่อออกจากทีม คุณคงจะยังอยู่ในทีมของเราชุดที่ กำลังลุยเส้นทางยูโรปาลีกรอเจอบิลเบา ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมันเกิดจากทัศนคติและก็ความมุ่งมั่นที่คุณมีต่อทีมนั่นแหละ คือว่าง่ายๆว่ามึงต้องโทษตัวเองอย่าไปโทษคนอื่น ในส่วนของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ให้ข้อมูลว่า ถ้าเกิดแอสตันวิลล่าได้โควต้าไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก วิลล่าก็จะสบายเลยครับในการเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ด เรื่องของค่าตัวแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหา อูไนเอมิลี่ happy กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมีความสุขกับอูไนเอมิลี่แล้วก็วิลล่าทางฝั่งแมนยูเองก็ยินดีนะครับที่จะขายแรดฟอร์ดออกไปเอาตังค์มาเป็นทุนนะครับในการเสริมทัพแต่เนี่ยแหละ มันดันไปแพ้เมื่อคืนไง ก็เลยลุ้นเหนื่อยครับสำหรับแอสตันวิลล่าในการทำอันดับนะครับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะต้องไม่ลืมว่าฟอเรสเนี่ย โอ้โหผมว่าหลังจากนี้เน้นสุดๆเลย แมนซิตี้นี่ก็ชนะได้แล้ว นิวคาสเซิล แข่งน้อยกว่าด้วยและแถมเชลซีเองก็ นัดที่ผ่านมาก็ชนะได้ ดูจะมีวิลล่าที่ไปหลุดแพ้ทีมเดียวในช่วง week นี้นะครับก็เดี๋ยวมา รอดูกันว่าสิงห์ผงาดของอูไนเอมิลี่นะครับ จะได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าหรือไม่นะเราต้องช่วยเชียร์เลยให้วิลล่าได้โควต้าจะได้มาซื้อแรดฟอร์ดไปทีนี้กลับมาที่ข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับรายงานจากเดลี่เมลทีมงานสตาฟของรูเบนอโมริมมั่นใจว่าเจ้าหนูไทเลอร์เฟรดิกสันแล้วก็ไอเดนเฮฟเว่นจะก้าวขึ้นมาทดแทนจอห์นนี่อีแวนแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับทั้งคู่ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างแน่นอน พี่จอนก็จะเกษียณนะฮะแขวนสตั๊ด แล้วตามข่าวคือเขาจะไปเรียนงานโค้ชต่อ ส่วนพี่เลิฟก็หมดสัญญานะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับเบนฟิก้าอดีตต้นสังกัด ทีมงานสตาฟก็มองว่า สองคนนี้แหละเฟรดิกสันแล้วก็เฮเว่นจะแทนที่อีแวนกับลินเดเลิฟรุ่นพี่ได้ อันนี้ไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับส่วนตัวรู้สึกอุ่นใจแล้วก็พึงพอใจมากๆในแง่ของการดันดาวรุ่งนะในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวข้างเนี่ย มีเด็ก มีคนให้เลือกใช้งานในตำแหน่งไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยหลายคนมากๆในตอนนี้ อันนี้ยังไม่นับรวมรุ่นพี่อย่างเจชอนะ หลายคนอาจจะอยากให้ขายเจชอแต่ผมดูแล้วขายยาก แล้วก็ตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยสภาพร่างกายน่าจะเล่นไม่ไหวเซนเตอร์ตัวข้างนี่แหละเหมาะกับเจชอที่สุดนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สี่ ปี สองห้าหกแปด ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะฮะเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยบทปัญหาขนรุงรัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างด้วยนวัตกรรม SAFETECH ปลอดภัยนะครับ ขนโกนไปแล้วไม่คันไม่เป็นตอสะอาดมั่นใจปลอดภัย กันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ทำการจองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลสุดพิเศษ SUZUKI Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนหรือขับฟรี เก้าสิบ วันพร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทหรือ SUZUKI Worry Free Program เจ็ด ปีรับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองห้าหกแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาสรุปนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ เริ่มกันจาก เมื่อคืนนี้มีข่าวของฟากอเมริกาใต้ ให้ข้อมูลที่ก็น่าสนใจนะครับ สอดส่องตลาดดาวรุ่ง แมนยูไนเต็ดนะครับคือสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของเจ้าหนูฟังโก้ มัสตันตูโอโนที่เป็นตัวรุกพรสวรรค์สูงวัย สิบเจ็ด ปี มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ คือแมนยูเนี่ยอยากได้เด็กคนนี้มากที่สุดและ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเซซ่าหลุยเมโลนะครับที่เป็นสายข่าวอเมริกาใต้รายงาน อย่างไรก็ตามนะครับ ทางเดียวที่ทำให้ลิเวอร์เพลตต้นสังกัดปัจจุบันยอมปล่อยตัว คือการต้องจ่ายเงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านยูโร ตามที่ระบุเอาไว้ในค่าฉีกสัญญา ย้ำว่า สี่สิบห้า ล้านยูโร โอ้โห เดี๋ยวนี้ ดาวรุ่งนะ ค่าตัวแพงแพง <laughs> ค่าตัวแรงเหลือเกิน เอาตรงๆว่าผมไม่เคยดูฟอร์มการเล่นมาก่อนนะครับ แต่นี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนที่ไปหามาให้นะ แมนยูก็ส่งทีมงานสเกลไปติดตามดูฟอร์มอย่างใกล้ชิด เขาเคยมีสถิติเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สามารถทำประตูได้ในศึกอาร์เจนตินาครับเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยวัยนะครับ สิบหก ปีกับอีก ห้า เดือน ทำลายสถิติเดิมของฮาเวียร์ ซาวิโอล่านะครับที่เคยทำเอาไว้ได้ สไตล์การเล่นเนี่ย ว่ากันว่าเขามีความละม้ายคล้ายกับฟิลโฟเดน ถูกขนานนามว่าเป็นฟิลโฟเดนแห่งอาร์เจนตินาครับ ข่าวต่อไปนะครับ รายงานจากลอรี่วิทเวล ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายแมนยู ให้ข้อมูลว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็มิดฟิลด์กลางรุก อย่างไรก็ตามนะครับ ยังคงมีข้อจำกัดทางการเงินที่ต้องพิจารณา สโมสรก็หวังว่าการขายนะครับ มาคัสแรดฟอร์ด ซานโช อันโตนี ไทเรลมาลาเซีย มาลาเซียนี่เห็นข่าวแว่วๆว่าเขาจะส่งคืน ไม่รู้จริงเท็จประการใดนะ เดี๋ยวรอตามข่าวกันอีกทีนึง เซ็นไปเลยไม่ได้เหรอ ค่าตัวเซ็นถาวรเนี่ยไม่ถึง สิบ ล้านยูโรนะ ถ้าเกิดผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ผิดนะครับ แมนยูก็หวังว่าการขายแรชชี่ ซานโช อันโตนี มาลาเซีย จะสามารถเพิ่มช่องว่างทางด้านของงบประมาณนะครับในการเสริมทัพได้ ในส่วนของกาเซมิโร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าในช่วงซัมเมอร์จะมีสโมสร ยื่นข้อเสนอมาที่น่าสนใจไหมนะครับ ในการคว้าตัวนักเกษม ก็ต้องไปลุ้นเอาทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนั่นแหละ และเมื่อมีข่าวทำนองนี้ออกมานะครับ หลายๆฝ่ายก็ต้องลุ้นหนักเลยนะว่าแมนยูอ่ะจะจัดสรรปันส่วนงบประมาณในการเสริมทัพอย่างไร จะซื้อกลางรุกค่าตัวเท่าไหร่ เราจะเหลือตังค์ซื้อศูนย์หน้าตัวเป้าไหม ต้องแบ่งงบประมาณดีๆ เพราะต้องไม่ลืมว่าไม่ใช่แค่สองตำแหน่งนี้ ที่เราอยากซื้ออย่างเดียว คือสองตำแหน่งนี้เป็นสองตำแหน่งสำคัญ แต่ตำแหน่งอย่าง มิดฟิลด์ตัวกลาง เซนเตอร์ หรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูเนี่ยเราก็อยากได้ด้วย ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนะครับ รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน เรื่องของมาทึสคุนญ่านะครับ เป็นดีลที่แมนยูกำลังทำอยู่ แล้วก็มีความคืบหน้ามีความเข้มข้นสูงมาก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความรู้สึกระหว่างตัวนักเตะและสโมสรในการประชุมครั้งใหม่ ทิศทางเชิงบวกมากๆนะครับ ทุกฝ่ายเนี่ยกำลังพูดคุย ถึงโครงสร้างแล้วก็หารือเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆ หลังจากนี้จะมีการประชุมเพิ่มเติม แมนยูไนเต็ดรู้สึกว่าพวกเขานะครับเป็นผู้นำในการแข่งขันชิงตัวคุนญ่า ตามที่มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ โดยคุนญ่านะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ แต่เลิกเดิมทีหมาป่าต้องการให้สโมสรไหนก็ตามที่จะมาฉีกสัญญาจ่ายเงินมาเลยก้อนเดียว คำถามคือใครจะมีชั่วโมงนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับทางฝั่งของวูฟ ก็ใจอ่อนลงและพร้อมรับค่าตัวของคุนญ่านะครับ ในลักษณะแบ่งจ่ายโดยแมนยูไนเต็ดเจอปัญหาเรื่องของการขาดทุนตลอด หกเจ็ด ปีหลังสุดที่ผ่านมานะครับ ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎการเงิน แต่การแบ่งจ่ายค่าตัวนักเตะ สามสี่ งวดอ่ะไปซอยบัญชีเอาจะช่วยทำให้ทุกฝ่ายหาทางออกเรื่องนี้ได้ข่าวจากสกายสปอร์ตนะครับให้ข้อมูลว่า ความรู้สึกส่วนตัวของคุนญ่ามองว่าแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าปัจจุบันพวกเขานะครับจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในศึกพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าตอนนี้อันดับตารางคะแนนนี่มันจะใกล้กับวูฟต้นสังกัดปัจจุบันซะเหลือเกิน แล้วก็สุ่มเสี่ยงจะไม่มีบอลยุโรปรายการไหนเลยในปีหน้า อย่างไรก็ตามนะครับคุณย่าไม่ได้สนใจเรื่องนั้นข้อมูลตรงนี้จะตรงกับโรมาโน่นะครับ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับตัวนักเตะระบุว่าคุนย่ารักแมนยูไนเต็ดมากๆข้อมูลจากคริสวีเลอร์นะครับผู้สื่อข่าว tier สองสายแมนยูมาทึดคุนย่า ใกล้เคียงที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดแล้วในเวลานี้ ปีศาจแดงนะครับตั้งใจจะใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวคุนย่า แล้วก็อาจรวมไปถึงอีก สามสิบ ล้านปอนด์ในดีลของเลียมดีแลบ เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะทั้งคู่นะครับ ในช่วงที่ตลาดซื้อขายนักเตะเปิดทำการวันที่หนึ่งมิถุนายนทางแมนยูนะครับตั้งใจจะทำโครงสร้างดีลของคุนย่าให้เสร็จ และเมื่อตัดสินใจแล้วว่าโอเคจะคว้าตัวเลียมดีแลบ ก็จะไปทำโครงสร้างดีลของเลียมดีแลบให้เสร็จ และเมื่อถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนก็จะเปิดใช้งานออปชั่นค่าฉีกสัญญาในการเซ็นทั้งคุนย่าแล้วก็เลียมดีแลบ อันนี้คือเรา สรุปจากข้อมูลข่าวที่ได้จากวีเลอร์นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงทำดีลของคุนญ่าให้เสร็จนะ ตอนนี้ผมรอเรื่องของอ่า ข้อมูลข่าวในลักษณะที่ว่า breaking news บรรลุเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวของคุนญ่า ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามข้อมูลข่าวก่อนหน้านี้ อันนี้ผมรออยู่นะ รอ confirm ในส่วนตรงนี้อยู่ อันนี้คือในส่วนของคุนญ่านะครับ ของเลียมดีแลบเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการเลือก คือตอนนี้ กระแสข่าวทางฝั่งอังกฤษนะครับ ผู้สื่อข่าวหลายๆคนรายงานข่าวทิศทางเดียวกันว่าแมนยูเนี่ยเป้าหมายเบอร์หนึ่งอยู่ที่เลียมดีแลบอาทิเช่นเจมี่แจ็กสันนะครับของสื่ออย่างเดอะการ์เดียน ก็บอกว่าแมนยูเล็งเลียมดีแลบเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่ง ตอนนี้นะครับสองชื่อที่มาแรงที่สุดจะมีแค่ดีแลบกับโอซิมเฮนนี่แหละที่เรานะครับช่วงนี้จะคุ้นหูมากที่สุดเห็นข่าวบ่อยมาก เลียมดีแลบเนี่ย จะมีน้ำหนักแล้วก็ถูกเล่นบ่อยสำหรับผู้สื่อข่าวสายอังกฤษ จะ tier บนบนกลางๆหรือว่าความน่าเชื่อถือไม่ได้สูงมาก จะเอียงนะไปทางเลียมดีแลบนะครับ ยกเว้น น้าแมคโดเนลของมิลเลอร์ ที่รายงานข่าวสวนคนอื่นว่ารูเบนอโมริมเนี่ยดูจะสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮนมากกว่า แมนยูไนเต็ดเดินหน้าเต็มที่ในการคว้าตัวโอซิมเฮนค่าตัวประมาณสี่สิบล้านปอนด์ซึ่งรูเบนอโมริมวางให้เขาเป็นเป้าหมาย เบอร์หนึ่งเลยในช่วงตลาดรอบนี้แมนยูไนเต็ดก็มั่นใจว่าจะปิดดีลในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าตลาดของโอซิมเฮนพอสมควร เพราะว่ามูลค่าตลาดเนี่ยสูงกว่าสี่สิบล้านปอนด์ใช่ไหมทะลุไป ห้าสิบห้าหกสิบ ล้านปอนด์เลย โอซิมเฮนกำลังจะเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญากับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างนาโปลี และนาโปลีก็ไม่ได้มองว่าโอซิมเฮนอยู่ในแผนการทำทีมแล้วด้วย ดังนั้นแมนยูไนเต็ดจะพยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ในดีลนี้อ่านี่เป็นข้อมูลจากแมคโดเนลของมิลเลอร์นะครับความน่าเชื่อถือไม่ได้สูงมากเขาเทน้ำหนักไปที่โอซิมเฮนถามว่าผู้สื่อข่าวนอกอังกฤษละอามสายอิตาลี สายตุรกีโดยเฉพาะสายตุรกีนะครับหลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวไปแล้วตามช่องหรือว่าตามเพจบ้านเรา โอ้โหโอซิมเฮนบรรลุเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวทางวาจาหรือเบื้องต้นกับทางฝั่งแมนยูแล้วตอนนี้เหลือแค่การเจรจาระหว่างแมนยูกับนาโปลี คือข่าวโอ้โหหนักมากสำหรับทางฝั่งของโอซิมเฮนนะจริงๆก็มีข่าวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจากวีเลอร์นะ เขาบอกว่า เรื่องของลาสวูดฮอยลุนเนี่ย แมนยูไนเต็ดอาจต้องปล่อยฮอยลุนให้กลับไปที่อิตาลีหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่ทำให้นาโปลีเนี่ยปล่อยโอซิมเฮนมา คืองบประมาณแมนยูก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น การใส่ฮอยลุนเป็นส่วนหนึ่งในดีล อาจจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้จริงๆแล้วนาโปลีอ่ะนอกเหนือจากฮอยลุนน่ะก็ยังคงมีข่าวเหมือนเดิมนะครับว่าสนใจกานาโชนะ ยังคงสนใจกานาโชมากเหมือนเดิม ก็ชอบมาตั้งแต่ตลาดมกราแล้ว แต่ตอนนั้นยื่นค่าตัวมาไม่ตามที่แมนยูตั้งไง แล้วก็เสริมข้อมูลให้นะครับ อเลฮานโด กานาโชกับคอบบี้เมโน มีโอกาสที่จะกลับมามีข่าวกับเชลซีอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ เพื่อนสิงของเรายังคงเหล่นะ ทั้งกานาโชและก็เมนู แล้วก็ท่านผู้ชมครับข่าวสุดท้ายของคลิปนี้สั้นๆครับ ให้จับตาดูสัปดาห์ต่อๆไป เกี่ยวกับกระบวนการความคืบหน้า เรื่องของข้อมูลข่าวที่เอเดซอนกับโอกาสของเขาในการย้ายไปอยู่แมนยูไนเต็ด อันนี้มาจากอัลเฟโดเปดุลล่านะครับ ผู้สื่อข่าวสายเกาโช เริ่มมีข่าวมาแล้ว นักเตะคนนี้กองกลางสายพลังงาน ที่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีข่าวโยงกับแมนยูนะครับ แล้วก็มีมาเป็นระยะระยะ ให้จับตาดูให้ดีนะครับสำหรับดีลนี้นะ มิดฟิลด์ตัวกลางสายพลังงาน ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ และก็บริษัท เอ็น เอฟ Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม สามารถสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับ ที่ปรากฏบนหน้าจอของทุกท่าน และไปเลือกใช้บริการกันได้ คืนนี้มีไลฟ์สดพูดคุยประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของแมนยูอัปเดตตลาดซื้อขายกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ